โอเคครับ ก็กับสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าเกมแปะ Gaishen wins นะครับ มาต่อด้วยเกมที่2เลยกันนะครับ มาลองดูซิว่าวันนี้เกมมาแปะจะแตกดีหรือเปล่านะครับ รอบนี้ก็มีเข้ามาที่ 44,000 กว่าบาทนะครับ ก็เป็นทุนต่อยอดแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเบลแรกนี้ผมจะประเดิมไปที่ bet 200 เลยนะครับ เหมือนเดิมเลยครับคุณผู้ชม auto 30 รอบไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่กันที่สยาม 855 นะครับคุณผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์ก็พอนะครับ ดูซิว่าเกมที่2นี้ผมจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับ มาต่อเลยเพื่อน โอเคสวยวายมาแถว3นะฮะท่านผู้ชมได้เปล่า มันต้องแบบนี้ครับผมไหลต่อเลยเพื่อน combo คอมจอย ป๊าบเข้าไปโอ้โห ไม่ไหลต่อนะฮะ มาตอนนี้ผมจะลองลุ้นไปก่อนเลยกันนะครับ ถ้าฟรีเกมไม่ลงให้เลยก็เดี๋ยวผมจะลองซื้อสักไม้แล้วกันท่านผู้ชม มาเปล่า เรียบร้อย จัดเลยครับผมมาเจอของฟรี bet 200นะครับ รอบนี้ผมขอไม่หมุนตันแล้วกันเนาะ bet ตั้ง200อ่ะท่านผู้ชมถ้าหมุนตันปุ๊บไปเจอของดำก็คือจบเลยนะครับ ช่วงนี้ของดำก็ยิ่งแรงอยู่นะ <laughs> เจอบ่อยด้วยนะฮะท่านผู้ชมใจไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะ มาดูซิว่ารอบนี้จะเอากำไรออกมาได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้น3รอบสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าเจออาแปะนอนนี่บันเทิงแน่นอนนะฮะท่านผู้ชม มาดอกนี้บวกมา 8,720 บาทนะครับ ขึ้นมา 10,000 ก็ยังดีนะ จะได้หรือเปล่า โอ้โห ขาดประทัดแถว2นะครับ มาเคมาครับ มีอะไรต่อ เจต่อ เกินไปเพื่อน โอเคครับผมท่านผู้ชมรอบนี้ก็บวกมา 10,000 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้ออโต้เหลือแค่8รอบสุดท้ายนะครับ มาประทัดลงมาแถวแรก ต่อเบ้า สวยจัดไปครับท่านผู้ชม 2,000 กว่าบาทนะฮะ scatter ขอแค่2ตัว แน่เป้า โอ้โห มีลุ้นนะท่านผู้ชม ถ้า combo ไหลต่อเรื่อยๆนี่ผมว่ามีโอกาสได้ลุ้นเข้าฟรีนะครับ จังหวะนี้ จะตกหลุมรักหรือเปล่า บึ๊บ โอ้โห เอาเถอะเพื่อน โอ้โหท่านผู้ชมยังไปต่อได้อยู่นะ scatter คิดว่าจะมาป่ะผมว่าไม่น่านะ ว่าแล้วเชียวโอ้โหเชี่ยจบเลยครับท่านผู้ชมอดได้ลุ้นเข้าฟรีต่อเลยนะ รอบนี้บอกมา 4,000 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้รวมทั้งทุนกับกำไรก็ขึ้นมาประมาณ 54,000 กว่าบาทนะครับท่านผู้ชม เกมนี้ผมก็เล่นต่อจากเกม Fortune Rabbit นะครับ เมื่อกี้ก็แวะเข้าไปจัดเป็นเกมแรกนะครับ แต่ได้กำไรปุ๊บนี่ผมรีบเลิกเลยนะครับ ก็เลยมาปั้นต่อเป็น EP นี้เลยนะครับคุณผู้ชม ถือว่าเป็น EP ที่2แล้วกันเนาะ EP ปั้นนะฮะ ไม่รู้ว่าจะไปต่อได้สักกี่เกมนะครับคุณผู้ชม มาชิงมาแถว3ต่อเลยเพื่อนบื้อเขาให้เข้า Y J กับ Q นะครับเอ้ย K กับ Q นะท่านผู้ชม ดอกนี้ 4,000 กว่าบาทโอ้โหเฮ้ยมันได้ว่ะท่านผู้ชมคอมโบไหลดีเหมือนกันนะ สงสัยวันนี้ผมว่าค่าย PG ก็น่าจะมาเบ็ดหนักนะครับรอบนี้ก็เด้งมาทั้งหมด 5,740 บาทนะฮะเป็นตัวเลขสวยมากครับท่านผู้ชม ไป ลุยกันต่ออีกสักหน่อยแล้วกันเนาะหรือว่าจะพอแค่นี้ดีท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ก็โอ้โหขึ้นมาประมาณ 57,000 กว่าบาทนะครับเอามา 40,000 กว่าบาทนะโอ้โหกำไรได้แค่นี้ก็พอเลยดีกว่าเนาะท่านผู้ชมบางทีไปต่อไม่รู้ว่าจะแตกดีแบบนี้หรือเปล่านะครับก็ได้กำไรปุ๊บรีบเพ่นเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ